ครับ วันนี้ วันหยุดนะครับ ก็เลยมาถ่ายสุขศศิศซะหน่อยดีกว่า แอบมา แอบมานะครับ เพื่อนไม่รู้ ไม่รู้อยู่เปล่าด้วยครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะมีซ้อม ลองดู เอฟซี พี่บอลอยู่เปล่าพี่บอลอ่ะโอ้โห พี่บอลอยู่เปล่า มีรองเท้าอ้าวน่าจะอยู่ ผมมืด อ้าวศศิศ
เอา เอาแล้วมาไหมอ่ะ จะไม่บอกว่าเขามาถ่ายอะไรอีกเนี่ย ตีไป
เพิ่งไปถ่ายงานกลับมาก็เลยหยิบกล้องเล่นๆไม่รู้จะอยู่
เออทำกับข้าวไป
อ้าวแล้วไม่ไปถามซ้อมอ่ะ
ไปมาแล้วไปมาแล้วโค้ชเตี้ยบอกว่า โค้ชเตี้ยบอกบอลมึงทำแกงเผ็ดแกงพริกใต้อร่อยมากเขาเลย นี่เขาเลยนี่เขาซื้อพริกแกง เขาซื้อพริกแกงจากพัทลุงเลยนะนี่เขาสั่งสั่งมาในเน็ตมั้งเนี่ย ซื้อพริกแกงกับซื้อกะปิมาให้เลยลงทุนอยากกินมากเขาเลยบอกว่าเขาเลยบอกมึงไม่ต้องดูสนามบอลก็ได้วันเนี้ย
เออ ก็เลย เออ
ดูแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับไปทำกับข้าว
มีอย่างนี้ด้วยวะ
อืม
เขาเคยกิน
อันนี้ถ่ายอะไรเนี่ย
ไม่รู้ก็เผื่อเอาไปออกได้คือเขาเขาเคยกินฝีมือมาแล้วเหรอ
กินบ่อยทุกอาทิตย์แหละ
อืม เออพอดีได้คอนเทนต์เลยเว้ยแล้วปลาทูนี่คืออะไร
ปลาทูนึ่งซื้อมาร้านหน้าหมู่บ้าน จะ
อืม
เขาบอกเขาอยากเขาขอสองเมนู
ใครมีอะไรบ้าง
เขาบอกว่าปลาทูราดพริกสด
อืม
กับ กับแกงเผ็ดกระดูกอ่อนแกงแกงแกงพริกอะไม่รู้ว่าคนกลางเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกแกงพริกอะคนใต้อะ
แกงพริก
เออเขาเรียกแกงพริกอะใส่กระดูกอ่อนเมื่อครั้งแล้วทำให้กินเป็นซี่โครงหมู
แล้วแล้วรอบนี้เป็นอะไร
เขาบอกเป็นกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนอ๋อ
เขาบอกอยากลองกระดูกอ่อนมั่งเขาเคยกินแต่อันนี้
ในหม้อนะเหรอ
เออในหม้อ
ตุ๋น
มันต้องต้มประมาณชั่วโมงนึงให้มันเปื่อย
เอองั้นวันนี้หุงข้าวเผื่อแนนด้วยนะ กินด้วย
ตกลงอยู่บ้านอ่ะ
กินด้วยกินด้วย
แล้วอยากกินอะไรปะให้ให้หนึ่งเมนู
ไอ้นี่ดิอะไรวะบอลทำไอ้นี่อร่อยแล้วกัน เอ่อ น้ำพริกปลาทูเอ้ยน้ำพริกกะปิป่ะเขาเรียกอะไร
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิเออ
สบาย ตามโชว์เลยปะล่ะ มันมีอยู่ อี พี นึงอะ อี พี ไหนวะตอนนั้นเราก็ทำน้ำพริกกะปิไปแล้วนะ
อืม
ใช่ปะ
มีน้องนายตามมั้ง
เออเราเคยตำไปแล้ว
เออ เอาดิก็ได้แล้วต้องต้องมีผักจิ้มป่ะ
อืม
ผักจิ้มอ่ะผักจิ้ม
เอางี้ไปร้านหน้าหมู่บ้านไปร้านหน้าบ้านร้านนั้นนะร้านผักอะ
เออ
ไปซื้อข้าวโพดอ่อนมา แล้วก็ ซื้อโหระพาด้วยห้าบาท
ทำอะไร
จะทำไข่เจียวโหระพาไหนๆมีน้ำพริกกะปิแล้วเพราะอันนี้มีปลาแต่ปลาทูมาราดพริกสดแล้วดิแกงเผ็ดทำไข่เจียวแล้วมีผัดผักเดี๋ยวอันนี้ผัดผัก
เออ เออเออ
ไปซื้อข้าวโพดอ่อนมาก็ได้แล้วก็แตงแตงกวากินกับน้ำพริกกะปิเดี๋ยวลวกลวกข้าวโพดอ่อน
อ่า
แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวอันนี้ทำผัดผัก
จะไปซื้อด้วยกันป่ะหรือให้นายไปซื้อ
ไปไปซื้อเองเลยต้องรอ พอแล้วมั้งไม่ต้องแล้ว
โอเคโอเคงั้นรอแป๊บเดี๋ยวไปซื้อผัก นี่ครับ ซื้อของมาครบแล้ว ตอน
โหระพาข้าวโพดเออพอดีเลยลวกอันนี้ดอกกระหล่ำอยู่เลยลวกข้าวโพด
โหระพาข้าวโพด
แล้วโหระพานี่ใส่ไข่เจียวใช่ไหม เฮ้ยแล้วแตงกวา
ใช่ จำได้แค่นี้จำได้แค่สองอย่าง
น้ำพริกกะปิบ้านไหนไม่กินกับแตงกวาวะ
นี่ไงผักผักลวกด้วยไงเอาได้อีกอย่างหนึ่งก็ได้
ไม่อันนี้จะทำเป็นผัดผัก
โอ้
ก็กินข้าวโพดอย่างเดียวได้ อันนี้เราลวกผักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยผัดผัก
ลวกไว้ก่อนเหรอ
อืมลวกให้มันแบบสุกเกือบแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
อืม
เวลาผัดจะไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะเรากินคลีนๆ
โอเค งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวไปไหนก็ไปเถอะเดี๋ยวไปไหนก็ไปเถอะ แล้วโหระพาซื้อมาเยอะอะไรขนาดนี้นะ
อืม ห้าบาทอะบอกเขาห้าบาท
โอ้โห
เขาเห็นเห็นหน้าตามั้งให้ตามหน้าตาแหละ
พูดคำหยาบได้
<laughs> อย่าอย่าเลย <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเรามารอดูตอนตำน้ำพริกกับตอนบอลผัดแกงพริกสี่สามสอง นี่ครับนี่กำลังตำ
ตามพริกกับกระเทียมแต่ไม่ต้องให้มันหยาบๆพอไม่ต้องให้มันละเอียดอะ เพื่อเราจะทำปลาทูทอดราดพริกสดเราทอดปลาไปแล้วเมื่อกี้ น้ำมันหมดไปขวดนะ
อ่ะบอลแล้วไหน ไข่เจียวโหระพาเนี่ยนะ
ฮะ เนี่ย ใช้ไข่สี่ฟอง
สี่ฟอง ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยอืม
ไข่เจียวผัดผักแล้วก็ปลาทูราดพริกสด
เด็กๆมันมากินไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
เอาได้แบงค์อ่ะ
เออแบบไม่รู้เออเดี๋ยว
โอ้โหนี่มันสุดยอดเลยเนี่ย บอกได้คำเดียว
ไม่บอลเห็นแนนแนนมันจะถ่ายรายการด้วยไง
โอ้โหเยี่ยมือสั่นแล้วอันนี้
ชวนไอ้แบงค์มากินข้าวด้วยดิ
มันมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ฮะ
สวัสดีครับพี่คง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีพี่โท
โอ้โห เอฟ ซี ใจเย็นใจเย็นลูก
เอฟ ซีอย่า
เอฟซี
ตื่นเต้น นี่
เอ้า มันถ่ายกันซื่อๆอืม
อันไหนที่พี่เตี้ยบอกว่าอยากกินนะครับพี่
อันนี้ เขา เขาทำ ทำรสชาติดีรสชาติดีไม่ได้ไม่เหมือนคนชลบุรีทำ
อืม
คือเคยไปกินในร้านชลบุรีร้านใต้อะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นร้าน ร้านดุลหรือร้าน ร้านอะไรอะร้าน อยู่ตรงซอยแถวพญาสัจจาจะออกแนวเผ็ดน้อย แล้วก็หวาน
อืม
อ่าอันเนี้ยบอลก็ทำแบบเผ็ดรุนแรงเลยเหมาะสำหรับอาหารเช้าสำหรับผมมาก
ติดใจ
เลยบอกให้มันทำอีก เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินข้าวแกงโดยโดยสันดานอยู่แล้ว
<laughs>
จะกินอะไรที่แรงๆ
ครับ
แล้วก็เหงื่อออกนิดๆ
อืม
วันไหนที่เรามีกิจกรรมกลางคืนกันแล้ว มันค่อนข้างที่รุนแรงเนี่ย
ครับ
มื้อเช้าเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
พอกินเข้าไปเหงื่อแตกใช่ไหม
ครับ
เสร็จปุ๊บมันจะมีแค่นี้นะ แล้วก็ไข่เจียวเนี่ยเนี่ยสองอย่างนี้นะเนี่ยแบบนี้นะ
อืม อันนี้
ลงตัวปั๊บกินให้เหงื่อแตก แล้วนอนพักอีกสักนิด แล้วมันจะฟื้น
อืมและอันนี้อันนี้ฟื้นไหมครับพี่
อันนี้เป็นเป็นยาดอง
ไปถึงหม้อหุงข้าว
เนี่ยนะอินไว้ให้แล้วเพราะเพราะว่า
เมื่อกี้มือสั่นไปแล้ว
เอ่อ มือสั่น เพราะว่า manager ผมมือสั่นปุ๊บเนี่ยผมต้องดูแล
อืม
นะครับภาพลักษณ์ไม่ได้มือห้ามสั่นเนี่ยดูจับจับจานนี่อ่ะจับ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 อ่ะจับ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 
อย่าพึ่งครับ ไม่ได้แกล้งนะมันสั่นเองจริงๆนะ
เออสั่นจริงๆเนี่ยดูดิมือเห็นไหม
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้พี่
อ่ะจับค้างไว้ดิลองจับค้างไว้นี่อ่ะดูนะตอนนี้นะกล้องจับที่จานก่อนอ่ะที่จานนะมันจะสั่นนิดๆนะอ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวโชกนิดนึง
พี่โคงอ่ะ
พอโชกปุ๊บเขาจะนิ่งขึ้นอ่ะตับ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 อ่ะตับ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  มันจะนิ่งขึ้นบางวันกระดาษ
อืม
เอ สี่ ยังสั่นนะ
บอลอันนี้เมนูครบยัง
อ่ะ ครบแล้วจากที่แรกที่มันมีแค่อันนี้ปลาทูแดดเดียวที่พี่เตี้ยเอาเอามาฝากบอลอ่ะ
เออ
อืม
อร่อย แต่จริงๆนะถ้าทำเป็นยำอ่ะแล้วเราทำน้ำยำแยกนะโอ้โหโคตรอร่อย
ได้นะพี่
ไม่ไม่ไม่พอแล้วพอแล้ว
อืม
มีน้ำตาลเคี่ยวอยู่
พอแล้วพอแล้ว
พริกขี้หนูก็มี
แค่แค่นี้
พี่เตี้ยครับอย่างนี้ให้บอลเปิดร้านอาหารดีดีไหมพี่
ครับ
เปิดได้ไหม
จริงๆเปิดได้
มันต้องมีคนช่วยนะแนะเอาหน่อยนะข้างใน
เปิดเปิดจริงๆเปิดอาหารได้ได้ไม่ได้แต่ว่า
อ่ะนะเอาของนะ
มันก็จะยุ่งหน่อย
อืม
ยุ่งหน่อยตรงนี้ว่าต้องทำครัวเองอะไรเองแต่ว่าถ้ามันเปิดจริงๆเนี่ยทำเป็นแบบ มันก็เหมือนอย่างไอ้ไอ้อะไรร้านจกจกโต๊ะเดียวอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไม่ยุ่ง
เหมือนเราเซตเมนูไปให้เลย
วันไหน อ่าเป็นเป็นเป็น chef's table เลยนะ
อ่า
วันไหนใครว่างอยากกินข้าว กับผู้จัดการศศิศจองมาได้แค่โต๊ะเดียวมันจะไม่ยุ่ง แต่ถ้าบอกว่าเปิดร้านเนี่ยดูทรงแล้วจะลำบาก
อืม มันมีเมนูอะไรไหมครับพี่ที่แบบเฮ้ยบอลมึงทำนี่โคตรอร่อยเลยว่ะชอบมากอ๋ออันนี้เลยครับ
อันนี้ไงผมบอกแล้วไง อันนี้เลย
อืม
เพราะที่ผ่านมาที่กินเนี่ยมีอันเนี้ยแล้วผมเอากลับบ้านแล้วผมเอากลับบ้าน
วันนี้เลยซื้อมาโลนึงทำหม้อใหญ่ไปเลย
อ่า เอากลับบ้านปุ๊บก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะกินประมาณตอนเช้าทุกเช้ากับไข่เจียวกับผักสด
นี่อะไร กับผัก อันนี้ไม่ใช่บรอกโคลี
ซึ่งมันเหมือนน้ำพริกไง
ครับ
อ่า
อื
อร่อยมากอร่อยมาก
ม
นอกจากจะบอกว่า
อันนี้พี่นายเขาอยากกิน
แกงแบบนี้นอกจากครัวคุณเป็ดนะ
โหระพา
ครับ
ไม่ใช่ชะอมเป็นโหระพา
ก็มีครัวศศิษย์นี่แหละที่ผมฝากท้องด้วย
ต้องโหระพา เออ
อืม
ไม่เคยทำเลย
อันนี้ไม่ได้ยอมว่า
เป็นเป็นใบโหระพา
เรากินมาสองครั้งเราคิดว่าเออรสชาติมันมันโอเคเลยส่งประกวดได้
ครับ
มันต้องตุ๋นจนได้ที่ก่อนจนกระทั่งกระดูกหมูเนี่ยมันจะนิ่มมันจะเปื่อย
ครับ อืม
อื้อหือ
ไม่อร่อยต้องบอกอร่อย
อร่อยใช่ไหมพี่
อร่อยรสชาติจัดจ้านเอาจริงๆอร่อย มันเผ็ด
อันนี้
แล้วก็เค็มนิดๆเดี๋ยววันนี้ต้องจดจดสูตรอีก
ครับ
อีกสักครั้งหนึ่งลองไปทำดู
อืม แล้วพี่จะกลับทำที่บ้าน
ทำที่บ้านแล้วพอทำ
อันนี้ยกไปทั้งตัว
อืม
พอทำอร่อยปุ๊บเราไม่มาบ้านมันแล้ว
เลยก็ได้นะ
เราไม่มาบ้านมันแล้ว อ่ะตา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 อ่ะตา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 
เห็นว่าพริกแกงนี่คือสั่งมาให้บอลโดยเฉพาะ
ใช่อืม
อืม
อีกเมนูหนึ่งที่เขาทำอร่อยนั่นคือแกงแกงเผ็ด แกงเผ็ดอ่าภาคกลางอ่ะแกงแดงอ่ะ
อืม อ๋อ
อ่าแต่ว่าวันนี้น่าจะอุปกรณ์ไม่ครบ
ครับ
อืม เอาละนั่งกินข้าวก่อนเถอะไป
พี่เตี้ยครับ
ครับ
ผมเห็นแกงใต้เนี่ยแล้วผมนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งพี่ชื่อแบร์
แบร์ไหน
พี่ออสอะพี่พี่ออส
อ๋อไออ๋อไอเฮียออส
เขาคือพี่ออยครับพิทยาพี่มานแมนเป็นเพื่อนกับโค้ชเตี้ยสะสม
อ๋อ
ตอนนี้เขาทำ academy อยู่หาดใหญ่
สวัสดีครับ เอ่อผมเพื่อน Special One ครับ แล้วก็
<laughs>
แล้วก็ ผมได้อะไรมันจากจากมันมาเยอะเลยความก้าวร้าว แล้วก็ความเดี๋ยววันวันไหนว่างๆ ผมจะหากรรมการแถวนี้จับไหล่ครับ
นี่
ถ้าพูดถึงแบร์ออส
ครับ
สิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวก็คือผมว่าเขาเป็นเป็นผู้ชายที่มีความสามารถสูงมากและมีความสามารถหลากหลายจนกระทั่งกูไม่รู้จะเก่งทางไหนเอาแบบซีเรียสก่อนนะก่อนที่จะไร้สาระอีกทีนึงเนี่ยคือ ออสมีความสามารถเป็นนักดนตรีเป็นนักฟุตบอลอาชีพไปเล่นมาเลเป็นนักฟุตบอลที่มีทริคเยอะแยะมากมายซึ่งบอกได้เลยว่าส่วนตัวอิจฉาเขาเก่งเขาเก่งในชีวิตวัยเด็กที่อยู่ด้วยกันเนี่ยออสเป็นเป็นเพื่อนที่ผมเชื่อนะบางสิ่งบางอย่างเราเอาความที่เขาเก่งกาจเนี่ยมามาใช้กับตัวเอง ออสมีวินัยอ่อนแต่ออสเก่ง มันก็เลยอยู่ไม่ได้ เพลงท่าเรือเพลงเชียร์ท่าเรือ
ครับ
เปิดเสียงเพลงคลอเลย เพลงเนี้ยออสใช้เวลาแต่งประมาณอาทิตย์เดียวสิงสิงเจ้าท่าเนี่ยมันคืออะไรก่อน
อ๋อเพลงนี้เหรอครับพี่
เพลงนี้
อ๋อ
แล้วทุกวันเนี้ย เพลงนี้ยังคงยังคงเปิดในในแพทสเตเดียมอยู่มันคือคนอัจฉริยะ แล้วก็ปัญญาอ่อนคู่กัน
เอ๊ะเพลงนี้มันร้องยังไงนะพี่
สิงเจ้าท่าพญาลำพองศักดิ์ศรีอะไรประมาณนั้นประมาณนั้น
โอ้โห
เรามีดี ไม่เคยกลัวหน้าไหนประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมโอเคครับพี่งั้นผมขอเพลงชลบุรีหน่อยพี่
ชลบุรีเปิดมา
ร้องไม่เป็นร้องไม่เป็น
เป็น ผมเป็นอยู่แล้วแต่ต้องมีคนนำอ่ะตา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 อ่ะตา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 
แบบนี้พี่ร้องเพลงท่าเรือได้แสดงว่าพี่อยากกลับไปท่าเรือใช่ไหมครับ
กูผ่านท่าเรือทุกวัน แต่ถามว่าในชีวิตจริงกูเนี่ยอยากอยู่ชลบุรียาวอยู่แล้วอ่ะตับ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 อ่ะตับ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 
เออพอดีผู้จัดการอยู่ข้างหลังครับผู้จัดการว่าไง
ฮะ
ก็แล้วแต่มันเนอะ
<laughs> ตกลงอันนี้คือ สุขศศิหรือสาวสะสม
อี พี นี้ออกวันเสาร์ใช่ไหมเป็นเสาร์สะสมเลย
<laughs> ผมไม่อยากฟังความน่ารักแล้วพี่ผมอยากฟังความ <laughs> อีกอีกด้านหนึ่งนะพี่
อืม
ใครไปดูย้อนดู อี พี ที่พัทลุงนะแล้วจริงๆพี่บอลยังพูดเลยว่าแบบเกิดมาบอลไม่เคยเจอใครเลวขนาดเนี้ย
บอลนั่นเพื่อนพี่เตี้ยนะ
ไม่ใช่แต่เขาเป็นคนเลวจริง
มึงก็พูดคำว่าเร็ว
คนที่เอาจริงๆนะเกิดมาไม่เคยเจอใครเลวอย่างเขา แล้วเขาคือไอดอลของบอลไอดอลของบอลคือเขาเป็นคนที่แบบสอนความเลวบอลทุกเรื่อง
เลวเนี่ยหมายถึงว่ามันมันออกจะดูจะดูแบบแรงไปเป็นผู้ชายจังไรดีกว่าเป็นผู้ชายจังไรดีกว่า จังไรนี่คืออะไรไหมมันก้ำกึ่งระหว่างความตลกกับความพิเรนมันจะออกเป็นแบบนั้นซึ่งซึ่งออสมีพฤติกรรมแบบโอ้โหสุดๆสุดๆ
อืม วีรกรรมอะไรที่พี่เตี้ยรู้สึกว่าแบบไอคนนี้คือแบบสุดแล้ว
พาไปแดกเหล้าพาไปแดกเหล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
สปอนเซอร์รายใหม่ของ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 ช่องเราโกหมึกไงพี่
อะไรวะ
อยากกินปลาหมึกแห้งอยากกินเนี่ยกินแก้มเหล้าได้เลยเนี่ย
<laughs> ขายเก่งขาย
อันไหนมากินมากินนี่กินนี่
นี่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 
เก่ง
ไม่ใช่เอาอร่อยไหมล่ะพ่อ
เอ้ยอร่อยดิคุณภาพดีราคาย่อมเยา
ไหน
มีขายที่ท็อปอะไรเงี้ยฟู้ดแลนด์อะไรเงี้ย
ยี่ห้ออะไรนะ
โกหมึกอันนี้อันนี้อันนี้โกหมึก spicy พี่
อ่า
เป็นไงพี่
อืมโอเคนะ
อร่อยจริงๆอันนี้อันนั้นจะเป็นแบบเปียก
อืม
อืม
ๆนี่อย่างงี้อย่างงี้หน้าตามันจะออกมาประมาณนี้นี่อย่างงี้
อืม อืมในโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่คนที่ดูอยู่นะครับสนใจสั่งซื้อที่ คิว อาร์ code ข้างล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะแปะ คิว อาร์ code ไว้
อืม
ก็คิดอย่างเดียวครับ อุดหนุนโกหมึกก็คือช่วยสนับสนุนสุขศศิครับ อันนี้ตรงๆเลย
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องของแบร์ออสกันดีกว่า
เอาเป็นตอนเด็กดีกว่าวีรกรรมในวัยเด็กเนี่ยสำหรับออสเนี่ยมีอยู่ช็อตเดียวคือ พาไปเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมา โค้ชจับได้ อาติ๊กจับได้ว่ามึงพาไปเที่ยวใช่ไหม
ตอนนั้นมีชื่อเสียงยังครับพี่
เริ่ม เด็กๆอยู่เด็กๆอยู่เลย
อืม
โดนตบคนแรกเลย เปี้ยง สักพักหนึ่งในฐานะกูหัวหน้าทีม กูคนที่สอง ยับเลยวันนั้นยับเลย
หนีเที่ยวใช่ไหมครับข้อหาหนีเที่ยวอืม
หนีเที่ยวหนีเที่ยว แต่ก็เป็น moment ที่มันเหมือนเตือนสติก่อนว่าพวกมึงจะไปทางไหนสนเสฮาหรือเป็นเป็นคนเกกราชในการเตือนสติว่าเอ้ยถ้าจะกลับเป็น นักฟุตบอล ที่มีวินัยก็ก็ต้องกลับผมเชื่อว่าจุดนั้นน่ะออส ออสคิดแล้วออสเขาออกจากตรงนั้นซึ่งจริงๆเสียดายเสียดายเสียดายออสตรงนั้นแหละ
ครับ
นิสัยเขาก็เหมือนเหมือนนักฟุตบอลแหละปลิ้น ปล้อน กระล่อนไปเรื่อยจะบอกแบออสเหมือนใครไหมเหมือนซาบี้เฮอร์นันเดส พลิกบอลปิ้นไปเรื่อย
ถ้าเทียบกับนักบอลเราพี่ถ้านักบอลชลบุรีเหมือนใคร
อืม
ชลบุรีเหรอ เหมือน เหมือนไอ้นาย
อ๋อปิ้นไปปิ้นบอล
ปิ้นบอลคือพลิกได้คือแกะแกะทุกอย่างได้หมด
ปิ้น
ประมาณนั้น
ฉัตรมงคล อ่าโอเค
ฉันเป็นคน คือไอ้แบรนด์หรือไอ้ออสที่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาสอนให้เด็กมีไอเดียในการที่จะเล่นไม่เหมือนผมนะผมคือวินัยก่อนของเขานี่คือจินตนาการในการเล่นฟุตบอล
อืม
มาเป็นหลัก แล้วมันเหมาะกับอะไรไหมพื้นที่ที่เขาอยู่อะนักเตะใต้เนี่ยเป็นอย่างนั้นศิลปะ มีการเทิร์นมีอะไรแต่ข้อเสียคือ แม่งคิดถึงบ้าน
เหมือนใจใช่ไหมพี่ใจแบบ
ใจไม่อยู่กับตัวแล้ว
ใช่
ไม่ใช่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรแบบไม่
อืม
พอเปลี่ยนธรรมชาติปุ๊บเนี่ย
อดทนพอไหมอ่า
มันจะไม่ชอบ
อืม
นักเตะใต้จะเป็นอย่างนี้ก่อน
อืม
ถ้าคนทะลุได้ก็อยู่ได้
จะรู้เลย
แต่แต่เขาไม่ได้ก็คืออ่ะไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวกู
รู้กลับมาอยู่บ้านกู
กูกลับไปอยู่บ้านกูก็ได้วะอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ไหมใช่แต่นักบอลใต้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคน
ส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคน
อืม
อืม
หลายคนพอทะลุปุ๊บยาว
ได้เลย
ยาวเลย
ออกกล้องหน่อยเร็ว
อืม
เนี่ยคุยกับหมาแล้วไอ้สัส
<laughs> แต่มันมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่แบร์ออยเขาบอกว่าเขาประทับใจในตัวพี่เตี้ยมาก ๆ เลยครับทีเนี้ยพี่
โอ้มันกวนตีน ออกแนวกวนตีนไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
ผมดูผมดูไอ้ อี พี นะที่แม่อ่าอ่าอ่าอย่างเงี้ย กูผิดเองไอ้เทปนั้นมันก็ กูผิดเอง
เตี้ยที่ป่องนะ เขาชื่อป่อง
อ่าพี่เตเชฟป่องเนี่ยมึงมึงเผาเพื่อนตัวเองเหรอเนี่ย
ไอ้ป่องไอ้ป่อง ป่องเวลาเขา จะกระโดดสปริงบอร์ดอะนะ เหมือนท่าเขาที่เวลาเขาชนะเขาทำอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย
ให้พี่แบร์ฝากถึงพี่เตี้ยหน่อยได้ไหมครับพี่เตี้ยหน่อย
เตี้ยสู้ๆเพื่อนรู้ไอ้ที่มึงทำไม่ผิด แม่งสะดุ้ง แม่งสะดุ้ง มันดูหนังผีเยอะกรรมการส่วนสูงเขาเท่าไหร่แล้วเตี้ยมันใช่ไหมมันฐานต่ำนี่พอฐานต่ำพอโน้มลงมาปุ๊บก็กลายเป็นกระชากซึ่งจริงๆไม่เพราะถ้าไม่ง้างไว้
อ่า
ล้ม
ไม่ได้เข้าข้างกันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
กูก็แบบว่าเออกูแตะแตะจริง แตะ แต่เพอเออมันแตะแรง
อ๋อ
เหมือนที่กูอธิบายกับไอ้ที่ เอฟ เอ
เออที่เราไปกันสองคนอะที่ซูม
เออ มาหลังไม่ต้องเชิญกูนะ อธิบายไปกูโดนแบนสองนัดเท่าเดิม เชิญกูเพื่ออะไรวะ ไปเพื่อ ไอ้สัส เออเว้ย
อ๋อเลโม
อันนี้ลูก
พี่ชายกลับบ้านดีใจ โอ้รักรักรัก
รักรักรัก
นอนด้วยกันทุกวัน
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะบอลถึงเวลาแล้ว
เอฟ ซี มานี่เลย
เพื่อความอยู่รอด
เพื่อความอยู่รอดก่อนมามามาช่วยพ่อทำงานหน่อยลูก มาช่วยพ่อทำงานหน่อยลูกโอ้ยเร็วเร็วเร็ว อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับเอ่อร้านเพนท์เฮาส์ช็อปนะครับบางแสนนะครับซอยซีไซด์ มีปัญหาขาดขาดเหลืออะไรเกี่ยวอาหารอาหารเสริมของเล่นต่างๆหมาแมวนะครับก็ไปที่เพนท์เฮาส์ช็อปได้ลาวันคาร์สปอร์ตครับรถสไลด์ on รถสไลด์ยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์กีฬา เอฟ บี ที นะครับโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ตดิ้งกรุ๊ปนะครับก็เอื้อเฟื้อทุก อี พี เลยสำหรับชุดพิธีกรแล้วก็เชี่ยชุดพิธีกร ได้เลยเนี่ย <laughs> ลืม
ลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราแจกเสื้อ เอฟ บี ที เหมือนเดิมนะครับห้ารางวัลสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาในรายการเรา
อืม
นะครับชอบอะไรใน อี พี นี้ตรงไหนมีคอมเมนต์อะไรมีความคิดเห็นยังไงส่งเข้ามาได้ทีมงานของเราจะเลือกห้าผู้โชคดีนะครับแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยที่ผมกินอยู่ตลอดเวลาโกหมึก นะครับโกหมึกมีหลายรูปแบบเลยนะครับก็หาซื้อกันได้แต่ไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นครับ
อืม
คิว อาร์ code ของเราขึ้นข้างข้างล่าง
อืม
ถ้าคุณซื้อโกหมึกที่ คิว อาร์ code นี้ รายการนี้จะอยู่ได้ยาวๆ โอเคขอบคุณทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
เดี๋ยวนี้บอลเดี๋ยวปกติเราเราสัมภาษณ์นักฟุตบอลน่ะยังมีเสื้อนักบอลแจกเลยเนี่ยเราอยู่กับโค้ชใหญ่อ่ะจะไม่เอาเสื้อโค้ชมาแจกหน่อยเหรอวะ
เนี่ยสคริปต์ไม่มีก็อย่างเงี้ยไม่ได้เตรียมก่อนเลย
<laughs> เอาถามโค้ชหน่อยดิโค้ชมีไพ่เปล่า
ก็เสื้อโค้ชไงเสื้อโค้ช เสื้อสตาฟโค้ชชลบุรีไง ชุดซ้อมให้มีทั้งสามชุดเอามาสักตัวนึง
ได้
นี่
ก็
งั้นเดี๋ยว อี พีนี้เราแจกเสื้อซ้อมพี่เตี้ยเลยไหม
ไม่ ได้ได้ได้
อ่า
อย่างนี้ต้องมีคำถามป่ะ
ไม่ต้องคำถามเลยเอางี้เดี๋ยวเราส่งคอมเมนต์ให้พี่เตี้ยเลือก
อืม
ว่าพี่เตี้ยประทับใจ คอมเมนต์ไหนมากที่สุดใน อี พี นี้
อ
อ่า
กฎกืติกาเดิมเหมือนเดิมก็ไลค์แชร์แล้วก็มาแปะในเพจเรา
ม ว่า ไลค์แชร์
อืม
นะครับแล้วทุกคอมเมนต์เดี๋ยวจะส่งให้พี่เตี้ยอ่านแล้วพี่เตี้ยจะเลือกข้อความที่พี่เตี้ยโดนใจมากที่สุด
อืม โอเค
รายการนี้อยู่ได้เพราะของแจก
พี่ไม่ต้องพูดก็ได้ <laughs> น้ำตาจะไหล โอเคงั้นผมขอพี่เตี้ยชนหน่อยได้ไหมครับมันเป็นมุกตอนจบอ่ะหนึ่ง
ได้
เนี่ยชนชนชนเลยชน
สองหนึ่งสองสาม อ่ะปอน ทีนี้ถึงคิวเราแล้ว
อืมโกหมึก
เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
กินโกหมึกอ่ะ
อ่ะ
ลองดูลองดู อ่า record ครับ บอล วันนี้เรามาเปิดเผยตัวตนของคนทำ Shark Channel ไหม
ได้นะพี่
เออเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้ว
เขาไม่ค่อยชอบออกกล้องเลยพี่เขาไม่อยากออกหน้า
เรา เออ จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นวิถีทางของคนที่อยู่เบื้องหลังเนาะเพราะเป็นเกื้อนเนาะ ใช่ไหม
อยู่เบื้องหลัง
ใช่ไหม นี่นี่ นี่เห็นไหมเอ๊ะเห็นข้างหลังเขาเห็นไหม นี่เห็นไหม จริงๆเขาเป็นคนที่หน้าตาดีนะ แต่ข้างหลังเป็นเกื้อน นี่เห็นแค่นี้พอละ